การตั้งตนชอบเป็นสิ่งสำคัญมาก เป็นขั้นแรกในการสร้างความสุขความเจริญก้าวหน้าแก่ชีวิต เพราะถ้าใครตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ผิด แล้วพยายามดำเนินชีวิตไปตามนั้น ก็ไม่มีทางที่จะมีความสุขความเจริญก้าวหน้าได้ ถึงแม้แสวงหาความรู้ความสามารถได้มากเพียงไร ก็ไม่เกิดประโยชน์ บางคนเริ่มแรกก็ตั้งเป้าหมายชีวิตดีอยู่ แต่กำลังใจยังไม่เข้มแข็งพอ เจอสิ่งยั่วยุอยู่เรื่อยๆ ครั้นนานเข้าเป้าหมายชีวิตชักเขว ปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามอำนาจกิเลส สุดท้ายไปจบที่ชีวิตพัง แล้วทำอย่างไรล่ะ จึงจะรักษาเป้าหมายชีวิตให้มั่นคง นั่นก็คือการฝึกให้เป็นคนมีศรัทธา ได้แก่มีเหตุผล เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ และต้องเชื่ออย่างมีเหตุผลประกอบด้วยปัญญา ที่เรียกว่าศรัทธา หากเชื่ออย่างไร้เหตุผลและปัญญานั่นคืองมงาย การตั้งเป้าหมายชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมไว้ถูกต้อง แล้วประคับประคองดำเนินชีวิตไปตามเป้าหมายนั้น ด้วยความระมัดระวัง นั่นคือตั้งตนชอบนั่นเอง เจริญพร